สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดาราชื่อดังในอดีตอย่างคุณอาสิงหาสุริยงค์ สำหรับประวัติของคุณอาสิงหาสุริยงค์ แกมีชื่อจริงว่าเจริญเมธแช่มเกิดที่กรุงเทพมหานคร สำหรับวันเดือนปีเกิดตรงนี้ไม่มีข้อมูลนะครับ ถ้าให้คาดเดาอายุอานามของคุณอาสิงหาก็น่าจะ70กว่าขึ้นไปแล้วนะครับในอดีตนั้นก็เรียนจบชั้นม.6 จากโรงเรียนนันทนศึกษาจากนั้นก็มาต่อที่ก่อสร้างอุเทนถวาย พอเรียนจบก็ได้เข้าทำงานที่กรมการบินพาณิชย์จากนั้นก็มีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อคุณอาสิงหาหรือนายเจริญได้พบกับคุณวินวันชัยดาราดาวร้ายและผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังในยุคนั้นคุณวินวันชัยก็เลยชักชวนให้มาเล่นหนังโดยบอกว่าจะให้มาเป็นพระเอกภาพยนตร์ ในตอนนั้นนายเจริญก็ตอบตกลงทันทีถึงแม้ว่านายเจริญจะตอบตกลงไปแล้วแต่คุณวินวันชัยก็ยังไม่ได้ลงมือสร้างหนังสักที ต่อมาทางด้านคุณแจ๊สสยามก็จะสร้างภาพยนตร์เรื่องเพชรซึ่งในตอนนั้นหนังของคุณอาฉลองภักดีวิจิตรกำลังโด่งดังเป็นอย่างมากหนังเรื่องที่ว่าก็คือเรื่องทองทางด้านคุณแจ๊สสยามก็ได้ชวนนายเจริญให้มาเป็นพระเอกของหนังเรื่องเพชรทางด้านคุณรงวงสวรรค์ซึ่งเป็นผู้เขียนเรื่องเพชรเป็นผู้ตั้งชื่อให้ว่าสิงหาสุริยงค์ หลังจากนั้นก็ได้มีการนัดแถลงข่าวที่โรงแรมดุสิตธานีแต่ว่าก็ได้เกิดเหตุการณ์วันมหาวิปโยค 14 ตุลาปี 2516 เสียก่อนนะครับก็เลยไม่ได้สร้างหนังเรื่องเพชรจนกระทั่งบางกอกการภาพยนตร์โดยคุณอาวินิตภักดีวิจิตรได้ชวนให้คุณอาสิงหาไปแสดงภาพยนตร์เรื่องสัตว์มนุษย์ในปี 2519 นำแสดงโดยอาแอดดี้กรุงศรีวิไลอาเอกสรพงษ์ชาตรีและคุณอาเปียกอรัญญานามวงศ์นะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาชื่อของคุณอาสิงหาก็เริ่มเป็นที่รู้จักของแฟนภาพยนตร์หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์เรื่องชาติเกลือในปี 2519 ต่อมาคุณอาวินิตภักดีวิจิตรก็ประกาศสร้างภาพยนตร์แนวบู๊เรื่องเสาห้าซึ่งจะต้องมีพระเอกทั้งหมด5คนและคุณอาสิงหาก็ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งใน5พระเอกเสาห้านำแสดงโดยไอได้กรุงศรีวิไลอาเอกสรพงษ์ชาตรีคุณอาไพโรจน์ใจสิงห์อาหนิงนิรุตสิริจันยาและคุณอาสิงหาซึ่งรับบทเป็นยอดนางพญาภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2519 แล้วก็ได้รับความนิยมเกินคาดและก็สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอาสิงหาเป็นอย่างมากต่อมาคุณวินวันชัยจึงประกาศสร้างหนังเรื่องอินทรีแดงตอนบินเดี่ยวแล้วก็ให้คุณอาสิงหานั้นก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกในหนังเรื่องนี้แต่ในระหว่างการถ่ายทำก็ได้เกิดอาถรรพ์ขึ้นเพราะว่าฟิล์มม้วนเดียวกันกับที่ถ่ายคุณอาสิงหาในชุดปกตินั้นภาพออกมาไม่เป็นอะไรเลยแต่เฉพาะที่ถ่ายคุณอาสิงหาในชุดอินทรีแดงซึ่งก็เหมือนกับของคุณมิตรชัยบัญชาภาพที่ออกมานั้นกลับเบลอเสียหายใช้การไม่ได้ทางด้านคุณวินวันชัยและคณะจึงได้พาคุณอาสิงหาไปบวงสรวงดวงวิญญาณของคุณมิตรชัยบัญชาที่อ่าวดงตาลพัทยา จุดที่คุณมิตรชัยบัญชาตกเครื่องบินเสียชีวิต จากนั้นการถ่ายทำก็เป็นไปโดยราบรื่น หนังเรื่องบินเดี่ยวเข้าฉายเมื่อวันที่ 29 มกราคม ปี 2520 ที่โรงภาพยนตร์เพชรเอ็มไพร์แต่ทว่าหนังเรื่องนี้กระแสกลับไม่แรงอย่างที่คาดคิด จากนั้นคุณอาสิงหาก็ได้มีผลงานภาพยนตร์ตามมาอีกหลายเรื่อง โดยส่วนใหญ่จะแสดงประกบกับพระเอกอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องลูกขวานในปี 2520 ประกบกับอาแอดสมบัติเมธานี ขุนดอนในปี 2521 ประกบกับอาแอดดี้กรุงศรีวิไลและอาเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ ไอ้ฟ้าผ่าในปี 2522 ประกบกับอาแอดดี้กรุงศรีวิไลเป็นต้น นอกจากนี้นะครับ คุณอาสิงหาก็ยังเป็นผู้สร้างภาพยนตร์อีกด้วย อย่างเช่นเรื่องไอ้ฟ้าผ่าในปี 2522 ซึ่งร่วมกันสร้างกับคุณบุภาสายชน อดีตนักร้องชื่อดัง ซึ่งในภายหลังทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ คุณบุภาสายชนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 2533 ต่อมาก็คือเรื่องรักพลิกล็อกในปี 2527 และก็เรื่องกัมพูชาในปี 2528 โดยเฉพาะเรื่องกัมพูชานั้นกำกับการแสดงโดยคุณธนงศรีเชื้อ คุณอาสิงหาลงทุนสร้างไปประมาณ 11 ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆในสมัยนั้น หนังเรื่องกัมพูชานั้นเป็นงานสร้างที่อลังการมาก ถึงแม้ว่าในไทยจะขาดทุนก็ตาม ซึ่งหนังเรื่องกัมพูชาก็ได้ออกฉายไปหลายประเทศนะครับ และก็ถือว่าไม่ขาดทุนเลย ถึงแม้ว่าจะแบ่งให้กับโรงหนังอีก 30% ก็ตาม ก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ หลังจากที่วงการหนังบู๊ซบเซาลง คุณอาสิงหาก็ได้ไปประกอบอาชีพอื่น แล้วชื่อของสิงหาสุริยงก็ค่อยๆเลือนหายไปจากวงการภาพยนตร์ จากนั้นในปี 2565 ที่ผ่านมา คุณอาสิงหาสุริยงก็ได้มาออกรายการหนึ่ง เล่าเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาจนถึงเรื่องราวในปัจจุบัน ว่าตอนนี้ตัวเองนั้นมีความเป็นอยู่ก็สุขสบายดี ลูกๆก็โตกันหมด สุขภาพก็แข็งแรงดี แล้วก็ได้ทำธุรกิจร่วมกับลูกชายที่เกิดกับคุณบุภาสายชนอีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณอาสิงหาสุริยงนะครับ ถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรท่านผู้ชมสามารถมาคอมเมนต์บอกกล่าวเรื่องราวของคุณอาสิงหาสุริยงเพิ่มเติมกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ